ต่อธนภพเปิดเกมทวงคืนความยุติธรรม ดราม่าเชือดเฉือนไบรท์เพลงขวัญเบนในใต้หล้า สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผม ก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม กลายเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าชมและน่าติดตามอย่างต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับละครเรื่องใต้หล้า ซึ่งเป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวดราม่าเรื่องราวของชายหนุ่มที่ถูกโชคชะตาเล่นงานจนชีวิตพังไม่เป็นท่ารอเวลากลับมาทวงคืนความยุติธรรมนั่นเอง และคนรักที่เป็นครอบครัวเดียวกันกับศัตรูเขาจะเลือกตัดสินใจอย่างไร ซึ่งละครเรื่องใต้หล้าได้ผลิตโดยบริษัท The One Enterprise และกำกับการแสดงโดยคุณสันศรีแก้วหล่อนั่นเองนะครับผมนำแสดงโดยต่อธนภพลีรัตนขจร ไบรท์นรภัทรวิไลพันธ์ เพลงขวัญนิตยาทองเสนและเบนเรวิยานันทาเกิด ซึ่งออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันพุธถึงพฤหัสเวลา สองทุ่มยี่สิบ ถึง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบ นั่นเองนะครับผม ซึ่งเริ่มตอนแรกไปแล้วในวันพฤหัสที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม ซึ่งจากที่เราได้ดู อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สอง เนื้อหาการแสดงต่างๆของนักแสดงรวมถึงเนื้อหาบริบทต่างๆ เราก็คิดว่าเป็นละครอีกหนึ่งละครที่น่าจับตามองและน่าติดตามกันชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องราวของใต้หล้าเป็นเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของชายหนุ่มที่ชื่อใต้หล้า หลังจากที่พ่อกับแม่ต้องเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม โดยที่มีคู่กรณีก็คือหิรัน ลูกชายคนโตของคุณเปี่ยมยศแห่งตระกูลเถากุหลาบ นักธุรกิจใหญ่ที่มีอิทธิพลอย่างมากมาย ใต้หล้าและฟ้ารุ่ง ผู้เป็นพี่สาวต้องระหกระเหินไปอยู่กับอาม่า และพยายามตั้งหลักชีวิตกันใหม่อย่างยากลำบาก แต่ชะตากรรมกลับทำให้ฟ้ารุ่งดันไปมีความรักความสัมพันธ์กับหิรัน ในขณะที่ใต้หล้าได้พบกับหญิงสาวคนที่ชื่ออากาศ ทั้งคู่รู้สึกดีต่อกันอย่างรวดเร็ว โดยที่ใต้หล้าไม่รู้เลยว่าอากาศคือทายาทอีกหนึ่งคนของตระกูลเถากุหลาบ เรื่องราวความแค้นของสองหนุ่มจึงพัวพันกันมากขึ้น และในวันที่หิรันจงใจทำให้ฟ้ารุ่งเสียใจ ใต้หล้าถึงกับตัดนิ้วหิรันจนขาด เขาต้องติดคุกและทำให้ฟ้ารุ่งต้องไปอยู่ภายใต้การดูแลของเถากุหลาบอย่างไม่มีทางเลือก ใต้หล้าต้องต่อสู้กับทุกทางจากจุดที่ติดลบพร้อมกับการพิสูจน์รักแท้ของเขาที่มีต่ออากาศ ลูกสาวของศัตรูที่เขารักสุดหัวใจนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมก็ลองไปติดตามชมใต้หล้ากันนะครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเอง ทุกวันพุธและพฤหัส รับรองว่าเนื้อหาจะเข้มข้นอีกเรื่อยๆ และการแสดงฝีไม้ลายมือของต่อธนภพก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะครับ ส่วนทางด้านของไบรท์นรภัทรก็ได้มารับบทร้ายอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม